สวัสดีครับวันนี้เกมเราบอกเลยกับผมนะครับเราบักคำกระท่อทักทายกันหน่อย ว่าที่เกิดวันนี้เกม Roblox ไม่ใช่ หน้าผมเอาปองเสียไปหน่อย ขอหน่อย ต้องผมหมดตรงนี้ ยังน่ามีห้าเหลือเหลือห้าสิบ ดีอยู่ สิ่งเหี้ย นะคะวันนี้ผมจะมา ดูก้นกิลิก น้ำสาดแบบนี้หนึ่งปี <laughs> ไม่มีอะไรเลย สำหรับวันนี้ผมก็เจอคนเยอะมาก จากวันลอยกระทงเมื่อวานเราจะสาดน้ำเดือนนี้ใช่ไหมผมไม่ได้ลืมผมทุยผมลืมซื้อ ผมลืมซื้อขันน้ำจะเจอเพราะว่าอะไรแพง ผมเก็บตังค์ไว้ซื้อเจ้าพวกนี้ดีกว่า ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ใช่เก็บตังค์ไว้ซื้อ เก็บตังค์ไว้ให้ตัวเองนั่นแหละ เก็บฟังฟาร์มตังค์นั่นแหละ เก็บเอาไว้ก็ได้ซื้อของแบบไม่มีจำกัด นั่นแหละผมก็เลยเก็บไว้แบบ <laughs> เก็บไว้จริงๆอ่ะเก็บเอาไว้ตักขันน้ำหรือเก็บเอาไว้เล่นนะ บทล้อเล็ดบทล้อมาด ทุย รถ ทุย รถบ้านเราเขาก็เก็บตังค์เอาไว้นั่นแหละแต่ รถต้องแบบเล็ดๆแล้วหมอบทุย รถแล้วแมปและตังและ และรถอ่ะมันก็ไม่ได้สำคัญเลย นับ ไม่ใช่หมายถึงรถในชีวิตจริงนะทุย รถในชีวิตจริงนะ หมายถึงรถในเกมนั่นแหละที่มันแบบไม่ต้องใช้อะไรนอกจาก รัดประหยัดแรงรัดประหยัดรถนะครับใครเคยยินไหม รัดประหยัดแรงประหยัดรถไม่ดี ไม่เคยนะผมพูดเอง มันก็อาจไม่มีโฆษณาว่ารัดประหยัดแรงแรงประหยัดรัดยัด เออก็พูดยากนะครับที่มันต้องเอาลิ้นเข้าไปข้างบนมันถึงจะพูดว่ารัดประหยัดแรงแรงประหยัดรัด รัดประหยัดแรงประหยัดแยงแรงยัด มันยากอยู่นะคิดว่าจะพูดคำว่าเนี่ย แต่ผมพูดเลยรักประหยัดแรงแรงประหยัดรักก็เล็กก็รักแรง ยากมากที่ต้องสะบัดลิ้นแบบรักกะหลักแยงแรงกะหลักยักษ์ ชี้โคตรยากเลยนะครับใครได้ยินนะครับฝากคอมเมนต์ ไม่ใช่ได้เกียร์นะครับใครได้ยินโฆษณารัดประหยัดแรงแรงกะหลัดยัด หรือรัดประหยัดแรงละช่วย รัดประหยัดแรงหรือรัดประหยัดรัด ได้ยินนะรัดประหยัดแรงแรงประหยัดรัดกล้าใครได้ยินนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเลย ว่าผมได้ยินรัดประหยัดแรงแรงประหยัดรัดใน YouTube หรือได้โฆษณาคนอะไรก็ได้ว่าใครได้ยินใครพูดในโลกอ่ะ ใครได้ยินใครพูดรัดประหยัดแรงแรงประหยัดรัด ไม่ต้องเอาลิงก์ออกมาข้างนอกด้วย โคตรยากคำนี้คำที่สองวันนี้ผมจะมา สอนการพูดลัด สอนการพูดคำยากๆที่ไม่มีใครถูกต่อไปคำที่สองลิดประหยัดลัน ลิดประหยัดลิน ลินกำลังยิง ลิงกำลังลิงอ่ะ ยิงกำลังยิงโคตรยากที่มันอาจ บางคนเขาพูดไม่ได้บางคนเขาพูดแบบลิดประหยัดลิงกำลังยิง กำลังก กำลังยิน ยิกประหยัดยิงกำลังยิงเนี่ยเขาบางคนเขาพูดไม่ได้ มันพูดแบบลิดลิดพูดดิลิดลิดลิด นับ ลิดกะลัด กะละ กะลัด กะลังยิงกะลังกะลังกะลังยิน ยิงยิงยิง ยออียอนิ่ง มันจะเป็นไม่เคยเก่งก็ขออภัย ยิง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 อ่ะยิงเต็งยิงตูดยิงขี้อ่ะเอ้า ถุย ยิงนะยิงยิงยิง ลิดยิดลิดลิดกำลัง กำลังยิง ลิดประหยัดกำลังยิง นะลิงพูดแบบนี้ก็ได้ คำที่สามลิงกำลังยังไม่ รัดกระหยัดยิงรัดกระสิตทิน เกษตรทินเนี่ยโคตรพูดยาก ต้องแบบกะ กออะกอกะ กออะ กะ กะ กะกออะกะ กออะอะอะไม่ใช่อากออะกะ นะ กะกะ กะละยินกะละทิ้ง จำไม่ได้แล้วพูดคำต่อไปก็อันที่สามกะลัดยินกระทิงกระแทง กระดิ่ง กำลังยิง กำลังย่างกะละกระติงเออเอากะละกระติง กะละกระติงเป็นคำที่ต้องสะบัดลิ้นมากที่สุดละ ที่กะละกระตินแบบพูดคำว่ากระติน ละกระติน อะไรก็สะบัดลิ้นนะ ละกระยังกระตินแบบนี้โคตรยาวเลยชี้คำมันก็จะยาวนะครับคำเขาที่ถ้าเราไม่พูดถ้าพูดช้ามันจะมีลิดกระยัดลิง กำลังกระลัดยิงลิกกระลักเย็น น่าผมเปลี่ยนคำดีกว่า เปลี่ยนคำว่าลัดกิกลักจริง ลักตะติงลักตะติงนะโคตรพูดยากที่มันต้องลัดลัดลัดละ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  เราไม่ต้องเอา เราต้องเอาดินสอทุย <laughs> เราต้องเอาลิ้นขึ้นไปนะ ขึ้นไปติดกับเพดานเพดาน ที่ปากนะไม่ใช่ ติดปะ เอาลิ้นไปติดในเพดานในปาก และ ลัดกระหลักยิง เออคำต่อไปกันลัดกระยักลิงทุกคนมันจะยากมากเลยคำว่าอย่าพูดลักกระยักลิงสิ เขาอาจจะพูดนะครับแค่เขาไม่อยากคอมเมนต์ ใครพูดแล้วอยากคอมเมนต์คอมคอมคอมเลยนะ คอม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 เลยคอมเมนต์นะไม่ใช่คำแมน คำบักอะไรคอมโลบัก อยู่โลบักคอมโลบักคำเหรอทุยมาก
โอ้
นะต่อไปกระซิบกระซิบกระซิบ
เจ๊
คีกระซิบเรามันต้องออกลมไอ้ คำว่าซิดจะต้องออกลมออกมาข้างนอกแบบซิดซิดลองพูดแบบ แบบไม่มีเสียงครับมีแต่ลอง
โจ
มันมีคำว่าซิดอยู่นะครับคุณลองพูดเดี๋ยวลองพูดช้าช้าสิ ซิด มันจะมีคำว่าซิดซ่อนอยู่ นั่นแหละ ซิดมันต้องออก ใช้ใช้ลมมันออกมาข้างนอกเยอะที่สุดที่ตัวเองทำได้นะ
มา โอ้ย
นั่นแหละ
เ
กระซิบกระซิบกะกะ กออะกะนะกออะสระอะ อะสระอะที่มันมีสองม้วนอะ เว้ยสระอะคุณได้ได้ยะทุย พูดได้พูดทุย
เ
คุณทุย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  คุณเคยเห็นสระอะไหม ที่มันจะมีสองวงกลมแล้วก็ลากลากลาก ลาก
ไม่
เรียกว่าสระอะนะครับกะละ กระซิบกระซิบกระซิบ สิบสิบสิบด้วยใครลองพูดเขาว่า
มา
ใครลองพูดลมนะมันเขาจะกล้าออกมาซิบซิบซิบเลย
มา
นั่นแหละแล้วก็ว่ากระซิบคำยากด้วยนะ คำยาก ยากที่สุดก็ยากประมาณนี้แหละก็ผมก็ไม่ได้เอาให้ยากยากกว่านี้ ต่อไปกระถิดกระถิดกระถิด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 ก็ต้องใช้ลมเยอะออกมานิดนึงแบบ หุยน้ำลายแล้ว ถึงน้ำลายระวังนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนน้ำแม่ กระทิดกระทิดทิดทิดไม่ต้องถุยน้ำลายครับแค่เอาคำว่าทิดทิดทิด ลองพูดเถอะสิในตัวทีในภาษาอังกฤษททททท ลองพูดเร็วๆรัวๆมันจะไม่ออกเสียงทิศ นะมันอาจจะออกเสียงทิศนิดนึงทิศ ทิศมันก็ไม่ได้ยากครับแค่กระทีด กระทีดเอ้ยโคตรยากเอาครับสี่คำที่สี่ก็คือกระถีดกระถีดขีดต้องลากเสียงยาวหน่อย กระถีดมันก็จะตามมากระถีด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 แบบ เด้งออกมา กระถีดเด้งสูงแล้วก็กระถีด เด้งลงมา นั่นแหละก็เรียกว่ากระถีดกระถีดโอ๊กกระถีดเสียงต่ำหรือเสียงสูงก็เข้าไปลงเสียงต่ำแล้วเรียกว่าคำยากเหมือนกัน แล้วเจอนะครับตรงเจอหมูเด้ง นะใครยังฟังเพลงหมูเด้งก็ดูหมูเด้งดูว่าดูหมูเด้ง อ่าคุณเห็นหมูเด้งไหม เดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆให้ดูก่อนจะเป็นคำที่ห้า หมูเด้งมันจะอยู่ตรงนี้ เสาธงเหรอ พี่เฮียเลยเนี่ย เออเดี๋ยวคำยาก
จะพาผมไปไหนเนี่ยจะพาผมไปไหนเนี่ย
หมูเด้งอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยหมูเด้งอยู่ไหน เมื่อกี้ผมยังเห็นเลยครับไม่เห็นเลยผม
ช่วยด้วย
ไปย้อนคลิปตอนนั้นเองให้คลิปท่านผู้ชมครั้งที่ห้านั่นแหละ นั่นน่าจะเป็นจุดพักใจที่ไม่เกี่ยวเฮีย แล้วหมูเด้งอยู่เนี่ยเหรอ บ้าเลยเนี่ยหมูเด้ง หมูเด้ง อ่ะเขาเหมือนว่าหมูเด้งเขาจะออกมาแล้วนะครับทุกคน แต่ช่างมันเถอะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างทุย ย้อนคลิปไปภาคห้าหรือคลิปที่ห้านั่นเอง มันจะสิบประมาณสิบคลิปแล้วนะ คำที่ห้ากับปลาขอคิดก่อนว่าคำไหนยากไหม
จอก
กะทิกะทิ
โลก
กะทิลิง กระทิงนะกระทิงดิง โคตรยากครับ มันต้องออกเสียงสองครั้ง ว่ากระทิงดิง ดิดิงอ่ะคีมันดิดิง ดิงดิงลองพูดดีสิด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 ิง ดิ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 ง มันจะมีคำว่าดินหรือ มันจะมีคำว่าดิน ดินดิน ดินดอนดินดานอะไรบ้าอะไรก็ไม่รู้ ดินดินดินดนดิงดังดังดิง ดังดิงยากอยู่นะถ้าลอง เอาใหม่เอาคำที่ห้าเปลี่ยนเป็นดังดิงก็ได้ดังดิงคีมันต้องออกเสียงดังกับดิ้งดอดออียอดิง
ดีมันแม่มึงสิ ดีมันแม่เหี้ย เด็กเหี้ย
นะครับนะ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 เดี๋ยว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 เขาหน่อยเดี๋ยวเขา คีมาอาจจะเป็นแบบคลิปคำเตือนนะ คำหยาบแค่นั้นแหละนะครับเดี๋ยวผมท่านผู้ชมไม่กลัวหรอกไม่ต้องกลัวหรอกครับผมไปเดี๋ยวตอนอัดคลิปเสร็จผมก็จะอาจจะไป เซนเซอร์คำหรือไปไปสคราชคำ
อีเบี้ยว
ให้มันเจอหมูแดงเจอแล้ว
เบี้ยว อีเบี้ยว
นั่นแหละ
เบี้ยว อีเบี้ยว
ให้มันไปสคราชคำให้มันคำหยาบมันหายไป ก็ไม่ก็ตัดตอนเลยนะครับทุกคนอย่าแปลกใจว่าทำไมมันข้ามเฮ้ยทำไมมันข้ามคงไปตัดต่อลบคำหยาบออกไปนะครับทุกคนไม่ต้องกดไปแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานคีคำหยาบก็เยอะอยู่นะ ประมาณสิบหรือประมาณร้อยก็ผมยังไม่รู้เลย ต่อไปคำหก ทุยยังไม่ได้สอน ทิ้งดิงเลย ทิ้งดิงก็จะอาจจะเป็นคำว่าดิ้งหรือทิ้งทิ้งก็ทิ้งทิ้งขยะทิ้งกระตูดทิ้งกระเตกทิ้งกระแตะต่อต่อติ้งตะตะทิ้งตะติงก็พูดจ้าอยู่นะหมูเด้ง นั่นไงหมูเด้ง นับ เห็นชัดนั่นแหละหมูเด้ง เออดี นับกระทิง ดิง ดิงเด้งดิงดิงดิงเด้ง อ่ะต่อไปคำที่หกเลยล่ะกระทิงกระดิ่งกระเดียวกระโยนะกระโยกระโยกระโย โยโย่ โยซีโยซีตะตะกระติก กระติกตัง กระติงดังกระดิ่งดังกระติงดังกระติงดังกระติงดังนะคีมันจะคำว่าดังดังนับสเปลให้ดูหน่อย ได้คอมเมนต์นะไม่ใช่ได้ตูดผมทุยได้ปากผม ไม่ใช่ได้ปากผม ลองสเปลคำว่ากระดิ่ง <coughs> เออจำไม่ได้แล้วเอาคำต่อไปแล้วก็ได้คำที่ห้ากระดิ่งกระติก กระติกกระติกกระติกอะไรก็ได้นะกระติกคีมันก็จะ ต่อมันจะออกต่อเต่านะครับติกติกติก ติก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  นั่นแหละมันจะออกต่อเต่าเพราะเต่ามันเสียงเต่ามันเสียงอะไรนี่ติก ติก ติก ติกมันจะมีคำว่าติกติกมันจะเป็นหยักหยัก ติก ติกลองแบบช้าๆครับติ๊ก ติ้ง ติ๊กลองเลยติ๊ก ติ๊ก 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 มันจะหายไปเร็วค่ะเราฟังไม่ฟังเลยมันเรียกว่าเต่าเต่าทุยต่อเต่านะ ต่อเต่า เต่า ต่อเต่านะเรียกว่าเต่าเต่าเพราะว่ามันมีหยักหลักแบบติ๊ก ติ๊กติ๊กขึ้นไปแล้วก็ลงมาอย่างเร็วแล้วเพิ่มสปีดมันจะมันติ๊ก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 อะไรแบบนี้ มันเหมือนใจปาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สงกรานต์ปีใหม่ฮะนั่นแหละก็ว่าการนี้แต่คำที่หกมันจะมีแล้วก็ goodbye คำนี้แต่ฟังก็ล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ ให้ผมด้วยครับโลบิกคอโลจอโลจีลาจาลาจาลาโจจาจีโจผมจะเล่นให้หนึ่งรอบ สตองเก็ตบัตเตกาว อัปเดตตั้งนานแล้วแค่ผมไปเล่นแล้วนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง จะพาเพื่อนไปเล่นไหมไม่หรอก ครับเลยนะจ๊ะสตังเก็ตบัตเตกาวของเจงนะครับไม่ใช่ของหลอกนะครับนี่นี่นี่ เห็นไหมอันเก่าหรือเปล่าฮะนี่ภาพอันเก่าหรือเปล่าครับใช่ไหมอันเก่า นี่น่าอาจจะนี่ใช่ไหมเป็นอันเก่า นี่ใช่ภาพอันเก่าไหม นี่ใช่ภาพอันเก่าไหมนี่ใช่ภาพอันเก่าไหม ไม่เออเก่าจริงๆนี่ก็อันเก่าครับ นี่คือสตองเก็ตบัตเก่าจริงไม่จริงก็มาดูดิ ดู จริงจริงจริง จริงจริง ดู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 จริงเนี่ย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  ข้าเด็กแค่แกแล้วก็กลับไอ้เจ้ามีดนี้ มาเฉยๆนะครับ แนะนำเฉยๆ โอ้ยแต่ผมไม่ได้ด่าคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนชาวบ้านเขาตื่นกัน เดี๋ยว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 เนี่ยของจริงนะดูดิ มีดอยู่ได้จริงนะใครแค่ไม่ มันเสียตังค์แต่นี่เขาให้ฟรีแล้วนะ ดูด้วยเช่นกัน ไป The Minute ได้แล้วครับ เล่น The Minute ได้แล้ว ตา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 ถึงตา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 ตัน ถึงตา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 ตึง ตึงยังมีคนเล่นอยู่พอดี เดี๋ยวแล้วฟลาทู มาแล้วคิดว่าปกติมันต้องให้กดล็อกใช่ไหมโรงแรมเนี่ย ตอนนี้เราสามารถเข้าไปเองได้เข้าไปได้เลย จริงๆผมยังเล่นในภาคนะยังไม่เสร็จนะ แต่ดูนี่ เข้าได้เลยของจริงนะครับของจริงนะครับแค่มันอัปเดต ดูนะของจริง ดูนะ ให้ดู ดูนะ จริงเห็นไหม จริงนะครับเนี่ย อ่ะ ไปดู ยินนะของจริงนะ นี่ของจริง The Minute เนี่ย The Minute ใช่ไหมอ่านถูกไหม อ่านถูกคอมเมนต์เลย The Minute ดูนะ ของจริง เนี่ยตู้แอบ เดี๋ยวตัวผมกลายเป็นเหลืองได้ไง เนี่ยของจริง ดูนะ คนอย่าเชื่อ ทุกคนต้องเชื่อใจผมนะครับมันของจริงแต่ผมเล่นไม่ให้ดู แต่ผมไปเล่นให้ดูหนึ่งเนี่ยมันเข็นได้ ของจริง ของปลอมเข็นได้ยังไงล่ะ หืมของจริง ก็บอกอยู่ว่าของจริง จริงนั่นแหละเนี่ย เนี่ย เนี่ยของจริง ก็สว่างอยู่ไม่เห็นเหรอ หืม ทุกคนตาฝาดไปเนี่ยอย่าง ของจริงครับผมก็ทักทายดอกบัว อ่ะ ดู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  ดูจริงไหมจริงหรือไม่จริงใครเขาก็รู้เอง ไม่ต้องไปบอกเสียเวลา ผมเล่นไปผ่านสลัดหนึ่งด่าน ทีละหนึ่งด่านให้ให้ทุกคนรู้ให้ ให้ท่านผู้ชมรู้ก่อนดีกว่า แกอยู่ไหนนะผมยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวนี้ แกอยู่ไหน เอ๊ะ แสงฮะ มัน มันชัดขึ้นวะ มันอยู่ไหนสรุป สรุปมันอยู่ไหนอยู่เนี่ยเหรอตู้ มันสักอะไร อ๋ออยู่นี่เนี่ยเดี๋ยวเล่นให้ดู ของจริง มันของจริงก็บอกไว้อยู่ว่าของจริงจริงๆดูนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมให้รู้ให้มันรู้ไป นี่ ปึ๊บ นี่ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเขารู้ไปเดี๋ยวพูดไปแล้วก็กดดิ นี่ของจริง ไม่จริงว่าอะไรเราจะลอง search ให้ดูเลย search คำว่าดอยดูเลยของจริงไหม ใครเคยเล่นดอก็จะรู้อยู่แล้วนะ ว่าอัปเดตแล้วดอเดี๋ยวเนี่ยของจริง ของจริง ของจริงคำว่าดอเนี่ยดออัปเกรดอัปเดตอัปเดต เนี่ยของจริงไม่ได้ใช่ของปลอมเลยนะครับทุกคนต้องกังวลไปมันจะเป็นของจริงหรือของปลอมก็เถอะ ของปลอมเดี๋ยวผมจะให้ดู YouTube เลยว่าของจริง อู้ ไอ้คนเนี่ย คนสร้างเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ของจริง เนี่ย ของจริงนะเพื่อนๆไม่ต้อง แปลกใจอันนี้ก็ของ
Alright, so with the new Doors update coming out, there is a ton of evidence to prove that the stupid horse will not be added to Doors. What? What? No!
Wait, what is happening right now? Guys, chat, what is what is going on?
Oh my god, what is that?
Bruh!
Oh my god, oh my god!
Are you kidding me? <laughs> Oh my god, no way.